Turbomax by แม็กม่า
อืมเขาบอกว่าในท้องตลาดเนี่ยของปลอมเยอะแล้วไทยเนี่ยนะปลอมเซินเจิ้นเลยนะอืม
เยอะมาก พูดถูกเหมือนเป๊ะหรือว่าดีกว่าได้ไหมพี่อ่า
ปลอมแบบ เหมือนเป๊ะดีกว่าเนี่ยอาจจะไม่ดีแต่เหมือนเป๊ะแยกไม่ออกเลย
เหมือนเป๊ะ วิธีสังเกตสินค้านะคะง่ายๆเลยค่ะอันแรกก็คือนี่เลยค่ะแถบสีเงินรอบขวดนี่เลยค่ะอื
อื
ม
ม
ดูเลยนี่
นะครับวาววอยู่นะฮะ
ต้องมีใช่วาวเลยค่ะเห็นชัดเจนมาก
ครับผม
ถ้าเกิดเป็นสินค้าของปลอมเนี่ยไม่มีแบบนี้อืม
อืม โอเคนะครับ
อันที่สองก็
อ่ะ มาดูอันที่สองครับนี่
ค่ะ
อันที่สองจะเป็น
ค่ะ
สติ๊กเกอร์นะฮะที่ฝาขวดนะครับนี่นะครับ
อืม
จะต้องเขียนว่า Turbomax นะฮะ
ค่ะเห็นชัดเจน
ชัดเจนแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
ครับผม
แล้วยังไม่พอนะคะมีนี่เลยสติกเกอร์สีลุ้งพิมพ์คำว่า Turbomax สามลายด้วยกันนี่เล้ยค่ะเห็นชัดเจน
โอ ครับผม อ่า
อ่านี่ค่ะนี่ชี้ด้วย อืมนี่ค่ะ อ่า
โอเค
โอเคค่ะ
แล้วก็น้องเมเปิ้ลฮะคุณผู้ชมฮะนอกจากนั้นนะครับยังจะต้องมี
ค่ะ
ทะเบียนยานะครับนี่ครับก็คือ
อ่า ค่ะ สำคัญนะ
อย.สำคัญครับ
ใช่สำคัญมาก
อันนี้อันนี้อันนี้ก็คือทางผลิตภัณฑ์ของเราก็คือผ่านอย.นะครับเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยานะครับนี่นะครับมีเลขทะเบียนยาชัดเจนแบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็มีเอ่อเขาเรียกว่าวันเดือนปีหมดอายุด้วยนี่ค่ะอยู่ใต้ขวด
วันเดือนปีการผลิตหมดอายุ expired โอเค
อ่า ค่ะโอเค ค่ะ
นอกจากนั้นครับอยากให้สังเกตนะครับเพราะว่ายาปลอมเนี่ย
ค่ะ อ่า อืม
จะไม่ค่อยมีชื่อของผู้ผลิต
อ่าใช่ใช่ถูกต้อง
ชื่อของผู้จัดจำหน่ายเพราะว่ากินไปเกิดผลกระทบอะไร
จะได้ติดต่อไม่ได้อ่าใช่ค่ะ
โทรไปสอบถามไม่ได้เออ แต่อันนี้ของเราเนี่ยนะฮะ
มีค่ะ
ชัดเจนเลยฮะนี่ฮะ ชื่อผู้ผลิตนะฮะโรงงานนะครับมีหมดนะครับ
ค่ะ อืม อืม
อ่าแต่อย่าไปโทรสั่งตรงนี้นะเดี๋ยวเรามีสถานที่ให้โทรสั่ง
ใช่ค่ะ
นะครับมีเบอร์โทรให้โทรสั่งครับผม
ค่ะและยังมีนะคะนี่ค่ะเป็นสติกเกอร์สีทองสามมิติ
ครับ โอ้โห อ่ะแล้วก็นอกจากนั้นนะครับยังจะมีนี่
ค่ะ ลองเปิดดู ค่ะ
ฝาเปิดแบบใหม่
อืม
อ่านะครับ
เปิดง่ายขึ้นกว่าเดิมใช่ไหม
เปิดง่ายลูดลูด
บรูซอ่ายังไง
ป๊าดโอ้โห
เปิดได้เลย โอ้โห
โอ้โห
อ่า
ข้างในนะฮะก็มีในเรื่องของซีลเรียบร้อยกันชื้นอย่างดีนะครับนี่สุดท้ายครับผมคุณเมเปิลครับนั่นก็คือในเรื่องของผลิตภัณฑ์ยานะครับที่อยู่ด้านในนะครับอยากจะให้น้องเมเปิล
ซีลเรียบร้อย ค่ะ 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 ถูกต้อง อ่าไหนลองสิคะ หยิบโอ้ยพี่ใจเย็น ไหนหายไปไหนแล้วอ่ะเป็นไงคึกหรือยังโอ้ย
โอ้คึกเลยป่ะ อยากอยากให้คุณลองลอง present นิดนึงอา
กินใช่ไหม่อ๋อเอาไม่ใช่ <laughs> ยัง
คือยังยังยังไม่ต้องทานเอาเอาเป็นว่าเอาเอาเป็นว่าเอ่อในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะ
อ๋อ ค่ะ นี่เลย
Turbomax นะครับ
ค่ะ
อันนี้ใหม่ล่าสุดจะมีชื่อของ
ค่ะ
Turbomax บนเม็ดยาทุกเม็ดด้วยอ่า
เม็ดยานี้ใช่ค่ะ อืมเห็นชัดเจนนะ อืม
และนั่นก็เป็นเรื่องราวของจุดสังเกตนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์
ค่ะ อืม
Turbomax นะครับ by Maxima นะครับของแท้แน่นอนนะครับที่เราได้มาพูดคุยนะถึงคุณประโยชน์ให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมใช่ค่ะ ค่ะต้องสังเกตดีๆหน่อย
ครับแต่ถ้าสมมติว่าเราสนใจผลิตภัณฑ์นะครับอยากจะติดต่อนะฮะทางด้านของ Turbo Max นะครับ
ค่ะ อืมทำยังไง ค่ะ ราคา เท่าไหร่ยังไงคะ
ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะน้องเมเปิ้ลนะ
โอ้โหยังไงคะ
หนึ่งขวดเนี่ยนะครับ สองพันสองร้อยนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเราซื้อเป็นโปรโมชั่นสองขวด
อ่า ค่ะ
สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองอ่าสนใจ
โอ้โหอย่างนี้ก็สองขวดสิ
เอ้าแน่นอนสิบำรุงก็ต้องบำรุงระยะยาว
ใช่ไหม ถูกต้องค่ะ
ถ้าเกิดเราสนใจนะครับนี่เลยติดต่อตามหมายเลขโทรศัพท์นี้ฮะเดี๋ยวจะมีวิ่งผ่านนะฮะด้านล่างจอมาถึงขอบจอพาดผ่านตรงกลาง
อืม ค่ะ โอ้ยคุณพี่ไม่ต้องวิ่งแต่ข้างล่างก็พอค่ะ เยอะไปเยอะไป
<laughs> ครับผม
อ่า
และแน่นอนนะครับวันนี้เราก็มีผู้ที่เคยทดลองใช้ผลิตภัณฑ์
ค่ะ อืม ใช้มาแล้ว
Turbo Max นะครับก็เราไปสอบถามมานะครับว่ารู้สึกอย่างไรคุณภาพชีวิตดีขึ้นไหมนะครับการปฏิบัติการ
ค่ะ ว่าเป็นยังไง ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
smooth ราบรื่นไหมแล้วทำให้คู่ชีวิตคู่ครองเราเนี่ยมีความสุขขึ้นหรือเปล่าไปชมเลยครับ
เป็นยังไงค่ะ อืม ค่ะ
มีวันหนึ่งครับ ปัญหาของผมก็หมดไป น้องชายสุดที่รักผมครับ ได้แนะนำตัวนี้ครับ มันทำให้ผมมีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้น แฟนผมก็มีความสุขมากขึ้น หลังจากที่ใช้เพียงแค่เม็ดเดียวนะครับ ไม่น่าเชื่อครับว่ามันได้ผลครับ จากที่มะเขือเผา มันกลายเป็นแตงกวาแล้วครับ สามารถทำให้ชีวิตรักผมเปลี่ยนไปนะครับ ปัญหาการไม่แข็งตัวของอวัยวะเพศและปัญหาการหลั่งเร็ว ทุกปัญหาของผมมันหมดไป มันทำให้ชีวิตรักผมมีความสุขมากขึ้น ร่างกายของผมก็แข็งแรงด้วยครับ แฟนผมก็ปลื้มมากเลยครับ กับสิ่งที่ผมได้มา ลองสิครับ เทอร์โบแม็กครับ
และตอนนี้ผมก็ได้เนี่ยแหละครับเทอร์โบแม็กตัวช่วยของผมปัญหาทุกอย่างของผมก็หมดไปทำให้ชีวิตรักของผมกับแฟนผมมีความสุขมากยิ่งขึ้น เธอก็ happy ครับ ลองเลยครับเทอร์โบแม็กเม็ดเดียวเห็นผล มันทำให้ผมมั่นใจในความเป็นชายของผมอีกครั้ง
ครับจาก Turbomax นะครับจากสมุนไพรที่ผมได้ศึกษามานะครับ ผมชอบตัวยาหนึ่งมากที่ทำให้ผู้ชายทุกคนน่าจะมีความประทับใจคือมดดำภูเขานะครับ ซึ่งตัวนี้มันเป็นตัวยาที่ไปขยายต่อมหมวกไตทำให้หลอดเลือดของผู้ชายเนี่ยไหลเวียนอย่างสะดวกขึ้นนะครับ และทำให้คุณมีประสิทธิภาพมากขึ้น และอย่างคือทำให้มันขยายตัวมากขึ้น ซึ่งตรงนี้ผมรับรู้สัมผัสได้จากที่คุณภรรยาบอกนะครับ ดังนั้นผมขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับ Turbomax ครับ แล้วรับรองชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปโดยทันทีเหมือนผมครับ
นี่แหละครับ Turbo Max by Magma นะครับโอ้โหใหญ่อึดแข็งแรงติดเทอร์โบ
ค่ะ อืม แล้วก็ยังพร้อมรบกับทุกสนามรักด้วยค่ะ
ใช่นะครับให้คุณได้กลับมาฟื้นความเป็นหนุ่มอีกครั้งนะครับแล้วครั้งหน้านะครับเราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับกับ Turbo Max by Magma วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนครับสวัสดีคร
อือหือ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาไปเพิ่น
Turbomax by Maxima.